งานเพาะเมล็ดผักกวางตุ้งในแปลงปลูกขนาด 1 x 1 เมตร ขั้นตอนการปฏิบัติงานมีดังนี้ 1. เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ ดังนี้ จอบขุด 1 ด้าม จอบดาย 1 ด้าม คราด 1 อัน บุ้งกี๋ 1 อัน ตลับเมตร 1 ม้วน เชือกฟาง 1 ม้วน บัวรดน้ำ 1 อัน เหยือกน้ำพลาสติกแบบมีสเกล 1 อัน ภาชนะสำหรับใส่เมล็ด 1 อัน ตาชั่ง 1 อัน เมล็ดกวางตุ้ง 10 กรัม ไม้ปักขอบแปลง 4 อัน ปุ๋ยคอก 2. ดายหญ้า นำเครื่องมือที่เบิกไว้เรียบร้อยแล้ว ไปยังพื้นที่ที่จะเตรียมแปลงเพาะเมล็ด แล้วใช้จอบดาย ดายหญ้าบริเวณผิวดิน 3. เก็บวัชพืช หลังจากดายหญ้าเสร็จแล้ว ให้เก็บวัชพืชออกให้หมด โดยเก็บใส่บุ้งกี๋ แล้วนำไปทิ้ง 4. วัดขนาดแปลง ใช้ไม้ปักอันที่ 1 ปักลงไปในพื้นที่ที่ต้องการดึงสายวัดออกจากตลับเมตร ให้คนแรกจับสายตลับเมตรไว้ อีกคนดึงสายวัดออกไปให้ได้ความยาว 1 เมตร แล้วปักไม้หลักอันที่ 2 ไว้ หลังจากนั้นวัดความยาวของแปลง โดยดึงสายวัดออกไปอีกตามความยาวของแปลงที่กำหนดไว้ คือ 1 เมตร แล้วปักไม้หลักอันที่ 3 หลังจากนั้นวัดความกว้างของแปลงอีกครั้งหนึ่ง โดยทำเหมือนครั้งที่แล้ว จากนั้นปักไม้หลักอันที่ 4 จะได้ขนาดของพื้นที่ที่มีความกว้าง 1 เมตร และความยาว 1 เมตร 5. ขึงเชือกฟาง หลังจากวัดพื้นที่ได้ตามที่กำหนดแล้ว ให้ใช้เชือกฟางมัดไม้ที่ปักขอบแปลงให้ครบทั้ง 4 ด้าน โดยต้องขึงเชือกฟางให้แน่น ทำให้สะดวกในการขึ้นขอบแปลง ขอบแปลงจะตรง และได้แปลงตรงตามขนาดที่ต้องการ 6. ขุดขอบแปลง นำจอบขุดลงไปบริเวณพื้นที่ที่ขึงเชือกฟางไว้ โดยขุดจากด้านนอกของเชือกฟาง เพื่อทำขอบแปลง เมื่อขุดครบทั้ง 4 ด้านแล้ว จะได้รูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วให้นำเชือกฟางที่มัดกับไม้ออก และม้วนเชือกฟางเก็บ 7. ขุดดินตามขนาดมาตรฐานของแปลง เมื่อขุดขอบแปลงเรียบร้อยแล้ว ให้นำจอบขุดดินลงไปบริเวณพื้นที่ของแปลง โดยขุดให้ทั่วทั้งแปลง ให้มีความลึกประมาณ 8 นิ้ว หรือ 1 หน้าจอบ เพื่อกลับหน้าดิน ตกแต่งแปลงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีความสูงประมาณ 15 เซนติเมตร 8. ย่อยดินให้ละเอียด นำคราดเหล็กหรือจอบไปที่แปลงเพาะเมล็ดที่ขุดขึ้นรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้ว ให้ใช้คราดหรือจอบสับลงไปที่ดินบนแปลงให้ทั่วทั้งแปลง จนดินมีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆ เหมาะแก่การเพาะเมล็ด 9. เก็บวัชพืชออกจากแปลง เมื่อย่อยดินแล้ว ยังมีเศษวัชพืชตกค้างอยู่บนแปลง ให้เก็บวัชพืชใส่บุ้งกี๋ แล้วนำไปทิ้ง 10. ใส่ปุ๋ยคอก 1. ชั่งปุ๋ยคอก นำตาชั่งมาวางบนพื้นที่ที่มีลักษณะเรียบ ดูเข็มตาชั่งให้อยู่ตรงกลางเลขศูนย์ แล้วนำบุ้งกี๋มาวางบนตาชั่ง ตักปุ๋ยคอกใส่ในบุ้งกี๋ ให้ได้จำนวนปุ๋ยคอก 2 กิโลกรัม 2. ตรวจสอบผลงานการชั่งปุ๋ย จำนวนปุ๋ยคอกที่ชั่งไว้ มีน้ำหนัก 2 กิโลกรัม หลังจากหักน้ำหนักบุ้งกี๋ออกแล้ว 3. ใส่ปุ๋ยคอก นำปุ๋ยคอกที่ชั่งไว้จำนวน 2 กิโลกรัม ใส่ลงบนแปลงปลูก โดยใส่ให้ทั่วทั้งแปลง แล้วใช้จอบหรือคราด คลุกเคล้าให้เข้ากับดิน 11. หว่านเมล็ด 1. เตรียมเมล็ดผักกวางตุ้ง นำภาชนะใส่เมล็ดมาวางบนพื้น แล้วใช้มือฉีกซองตามรอยปรุ แล้วค่อยๆเทเมล็ดใส่ในภาชนะ 2. หว่านเมล็ด นำภาชนะที่ใส่เมล็ดผักกวางตุ้งไว้แล้ว นำไปหว่านลงในแปลง โดยเทเมล็ดใส่มือ แล้วหว่านให้กระจายทั่วทั้งแปลงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เมล็ดได้รับน้ำอย่างทั่วถึง 12. ตรวจสอบผลงาน ให้ตรวจดูว่าเมล็ดกระจายทั่วทั้งแปลงอย่างสม่ำเสมอ 13. กลบเมล็ด ให้นำดินละเอียดหรือปุ๋ยหมักมาโรยกลบเมล็ดให้ทั่วทั้งแปลง แล้วใช้เศษหญ้าปิดทับอีกครั้ง 14. รดน้ำ ใช้เหยือกน้ำพลาสติกแบบมีสเกล ตวงน้ำจำนวน 16 ลิตร ใส่บัวรดน้ำ โดยแบ่งออกเป็น 2 ครั้ง ครั้งละ 8 ลิตร นำไปรดบนแปลงเพาะเมล็ดให้ชุ่ม 15. ทำความสะอาดเครื่องมือและอุปกรณ์ เมื่อใช้เครื่องมือเสร็จแล้วให้ทำความสะอาดเครื่องมือและอุปกรณ์จำพวกจอบ คราด ให้ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำ และเช็ดให้แห้ง แล้วใช้น้ำมันทาเพื่อป้องกันการเกิดสนิม ส่วนเครื่องมือชนิดอื่น เมื่อทำความสะอาดแล้วต้องคว่ำให้แห้ง 16. เก็บเครื่องมือและอุปกรณ์ ให้ส่งคืนเครื่องมือ และเก็บไว้ที่เดิม เพื่อสะดวกในการเช็คเครื่องมือ และการใช้งานในครั้งต่อไป